หลายๆคนอาจจะมีคำถามนะครับว่าการเปลี่ยนงานแต่ละครั้งอ่ะเราควรที่จะเรียกเงินเดือนเพิ่มจากฐานเงินเดือนเดิมเท่าไหร่ นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยคิดแล้วก็สงสัยแล้วก็ ควรทำยังไงดีนะครับ วันนี้ผมมี หลักการและแนวคิดที่ผมเองเจอกับตัวจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้วกันว่าเราควรที่จะใช้หลักการใดในการที่จะเรียกเงินเดือนจากฐานเงินเดือนเดิมในที่เก่าในขณะที่ไปที่ใหม่นะครับ ผมเคยสอบถามกับเพื่อนรุ่นน้องที่เขาเป็น Hr ในบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง ผมถามว่าหลักการทั่วๆไปในการที่เราจะเรียกเงินเดือนเพิ่มนะครับในการย้ายงานแต่ละครั้งเราควรเรียกเท่าไหร่ น้องเขาแนะนำมาว่าให้เรียกเพิ่มจากเงินเดือนเดิม สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีดอกจัน สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันเป็น สิบห้า ถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เผื่อการต่อรองของบริษัทใหม่ นะครับ เพราะว่าแน่นอนต้องมีการต่อรองแน่ๆนะครับ ถ้าสมมติว่ามันดูสูงเกินไปไม่สมเหตุสมผล นะครับ แต่หลักการในการต่อรองของบริษัทใหม่นั้นเขาจะดูจากอะไรบ้าง หนึ่ง ฐานเงินเดือนเดิมในบริษัทก่อนหน้านี้เป็นยังไง สูงไหมเมื่อเทียบกับบริษัทใหม่ที่เราจะก้าวเข้าไป สอง ระยะเวลาในการทำงานของบริษัทก่อนหน้านี้ นะครับ ก่อนที่จะออกมา ว่าทำงานนานแค่ไหน บางทีเงินเดือนสูงแต่ทำงานช่วงสั้นๆ สามเดือน หกเดือน เก้าเดือน สิ่งเหล่านี้มีผลต่อการพิจารณาการขึ้นเงินเดือนในบริษัทใหม่ แน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขา จะสอบถามเราเลยว่า คุณได้สวัสดิการอะไรบ้างจากบริษัทเก่า เมื่อเทียบกับบริษัทใหม่ เขาจะเอาสิ่งเหล่านี้มาพิจารณาการต่อรองเงินเดือน บางครั้งเขาอาจจะขอต่อรองเงินเดือนของเราให้ลดลงกว่า เงินเดือนที่เราคาดหวังไว้ แต่สิ่งที่เขามีเพิ่มเติมคือสวัสดิการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาพยาบาลจำนวนวันลา ฟิกซ์โบนัส หรืออะไรก็ตาม สิ่งเหล่านี้เราสามารถนำมาพิจารณาและก็เวทได้ว่า โอเค การต่อรองของเขาสมเหตุสมผลหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เป็นไปตามที่เราคาดหวังหรือต้องการหรือเปล่า บางครั้งอาจจะถูกต่อรองมากเล็กน้อย แต่สวัสดิการที่เพิ่มขึ้นมา มันอาจจะทดแทนหรือว่าเฉลี่ย กันได้อย่างสมเหตุสมผล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาก็จะมองด้วย ว่าเราสามารถตอบโจทย์และทำงานได้ หรือมีประสบการณ์มากพอตามที่เขาต้องการตาม job description ที่กำหนดไว้หรือเปล่า บางครั้งถ้าสมมติว่าเรามีคุณสมบัติที่ดีพอพร้อมพอ การต่อรองก็อาจจะเป็นในเปอร์เซ็นต์ที่น้อย อาจจะแบบบวกลบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีข้อเสนออื่นๆให้ แต่ว่าถ้าบางครั้งเรายังมีส่วนหรือ ทักษะที่ขาดหายไปและจำเป็นจะต้องใช้เวลาในการพัฒนาเพิ่มเติม เขาก็อาจจะมีการต่อรองเงินเดือนที่เยอะหน่อย แล้วเขาอาจจะใช้ระยะเวลา ในการที่จะขึ้นเพิ่มหรือขยับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอก สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากฐานเงินเดือนเดิม ถือว่า เป็นการคาดหวังเพื่อ การต่อรองนะครับ เราอาจจะแบบแอบบวกในใจขึ้นไปนิดนึง นะครับ เพื่อณวันที่เขาต่อรองมันอาจจะต่อรองลงมาในจุดที่เรายังโอเค ในแรงที่เรายังพึงพอใจนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง หลักการที่ผมเองใช้แล้วมันก็ได้ผล หลักการของผมก็ถือว่า ค่อนข้างใช้ได้ เพราะว่าทาง Hr เองเขาต่อรองไม่มาก แต่ว่ามีสวัสดิการเพิ่มเติมมากขึ้นที่เขาเสนอให้แล้วมันดูสมเหตุสมผลกับ กับสิ่งที่เราจะได้รับ ดังนั้นมันก็มันก็วินวินทั้งสองฝ่าย นะครับ โอเค หลายๆคนอาจจะแบบ โอเค เริ่มมีไอเดียละว่าถ้าวันหนึ่งเรา จะเขียนรายได้ที่คาดหวังในการสมัครงานที่ใหม่ๆ มันควรจะอยู่ในแรงค์ที่เท่าไหร่ ประมาณไหนเมื่อเทียบจากฐานเงินเดือนเดิมที่ตัวเองได้นะครับ ยังไงก็หวังว่าข้อมูลที่ผมให้ในวันนี้อาจจะเป็น guideline ให้หลายๆคนได้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสมัครงาน และได้งานที่ต้องการ ตามความสามารถของตัวเองนะครับ